หกนาฬิกาสี่สิบนาทีพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
เปิดตำนาน เจ็ดร้อย ปีพระท่ากระดาน โดยอาจารย์โกรงศรีสวัสดิ์เจ้าของฉายาเจ้ากรมพระท่ากระดาน ผู้เก็บสะสมรวบรวมพระท่ากระดานมากว่า สี่สิบ ปี เป็นผู้ชำนาญการพระท่ากระดาน และรู้จักกันอย่างกว้างขวางในวงการพระเครื่อง โดยลักษณะของพระท่ากระดานจะมีสภาพเป็นสนิมไขสนิมแดง และรักเก่าทองเก่า มีพุทธคุณเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของประชาชนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งอาจารย์โกรงยินดีให้คำแนะนำและบอกเล่าที่มาของพระท่ากระดานแก่ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์พระเครื่องเมืองทอง
พระท่ากระดานนะครับเป็นหนึ่งติดหนึ่งในห้าเบญจภาคีนะครับของฤาชินฤาษีตาไฟเป็นผู้สร้างนะครับอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดนะครับเป็นที่ต้องการของเซียนพระทั้งหลายนะครับเป็นหนึ่งในห้าเบญจภาคีตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์เมืองทองผู้ใดสนใจมาตอบถามนะครับก็จะตรวจสอบฟรีถ้าผมไม่อยู่ก็ติดต่อจากบัตรนะครับคนดูแลที่นี่ต่อจากผมนะครับมาเช็คฟรีตรวจฟรีนะครับไม่เสียตังค์ครับ